นี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็เวียนถ่ายรูปเป็น คู่บ่าวสาวเลยนะ น่ารักมากเลยเพราะว่าท่านมาแล้วท่านจะไม่มีชื่อท่านเดินมาบอกขอชื่อฉันแปะแปะหน้าอกบ้างสินะคะฝ่ายทะเบียนก็แยก
ท่านที่เป็นประธานในงานวันนี้นะครับคือท่านผู้ว่าธนาคมจงจิระ ท่านจะมาคุย
พี่ๆ เพื่อนๆน้องๆชาว ซียู เสื้อสีชมพู ที่รักทุกท่านครับ จริงๆวันนี้นะครับที่ผมได้คุยกับพี่แก้วแล้วก็พี่สมภพนะครับ ตั้งใจว่า ยี่สิบสาม ตุลา เป็นวันปิยมหาราช แล้วก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมจะชวน พี่น้องชาวจุฬาลพบุรีมากินข้าวกันนะครับ มั่นใจได้ว่า จะทำงานของจุฬาให้ ให้คึกคักมากกว่านี้นะครับ แล้วก็อยากจะชื่นชม ให้พวกเราได้มีความสุขต่อกันในวันนี้นะครับ ถ้าท่านมีอะไรก็ เดี๋ยวติดต่อทางไลน์ที่กำลังจะขึ้น นะครับ ครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ พี่ๆครับ พี่ๆน้องๆครับ วันนี้ท่านไม่ต้องจ่ายเงินนะฮะ ผมรับเป็นเจ้าภาพครับ ขอบคุณนะ ต้องครับ นะครับ
น้ำใจน้องพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา พระคุณของแหล่งเรียนมา จุฬาลงกรณ์ขอทูลขอเถิด
พระนามไทย พระคุณแห่ไว้นิรันด ขอองค์พระเอื้ออาทร หลังพรคุ้มครอง นิสิตพร้อมหน้า สัญญาพระพร ความดีทุกอย่างต่างกอง ให้ยอมพระเกียรติเกิดไกล ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัยชัยโย
ณอุทยานนี้งามด้วยจามจุรี เขียวขจีแผ่ปกพระศกจุฬา ไพศาลตระหง่านสาขา ใต้ร่มพฤกษา จุฬาร่มเย็น จามจุรีนี้เป็นชาติกัน โลกขวัญเตือนใจเมื่อเห็น คราทุกข์ คุกลำเค็ญ ใครจะเว้นสู่สนามจามจุรี งามเงา ใจเรานี้เราพิลา พุทธพาดพงพิพัฒน์จรัสสี น้องจุฬาพี่จุฬา พร้อมกันมารื่นฤดีรักเราพูนเพิ่มทวีนิจนิรั น